โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เราเซตตัว Android Home กับ Java Home เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำกันก็คือเราจะลองให้ตัว Appium นะครับ มันลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัว Android Emulator นะครับ เราแค่อยากจะพิสูจว่ามันสามารถเชื่อมต่อกันได้จริงๆนะ ให้ทุกคนมาเปิดตัว Appium นะครับ ตัวนี้ตัว Appium นะครับ โอเค ทีนี้ ระหว่างที่รอ Appium เปิดนะครับ คืออยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าในตัว Android Emulator ของทุกคนเปิดอยู่นะ แล้วก็ มีแอปพลิเคชันที่ชื่อ Material X นะครับ install อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคน make sure นะครับ โอเคครับ ทีนี้พอ Appium เปิดขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องปรับอะไรนะครับ เราแค่กดปุ่ม start server ไปเลยนะครับ พอเรากด start server เนี่ย หน้าตามันจะเป็นหน้าจอดำๆขึ้นมานะครับ จะมีเขียนว่า the server is running นะ ทีนี้สิ่งที่เราจะลองกันนะครับ ให้เรากดปุ่มแว่นขยายตรงนี้นะครับ ที่มันจะเขียนว่า start inspector session นะ มันจะเปิดหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับ พอเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ว่าข้างบนนะครับ เรียกว่า automatic server แล้วก็ข้างล่างนะครับ เขียนว่า design capability นะครับ แล้วก็มันจะมีสิ่งที่เขียนว่า JSON representation อยู่ทางขวามือนะครับ แล้วมีปุ่มดินสออยู่นะครับ ให้เรากดปุ่มดินสอนั่นนะครับ แล้วก็มันจะให้เราพิมพ์ได้ ตรงนี้มันจะให้เราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ให้เราเอา JSON ที่ผมจะให้ไปใน description link นะครับ ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่า test app.json นะ ให้เรา copy ตัวนี้นะครับ copy ตัวนี้ นะผมจะให้ไปด้วยนะครับใน description ของวิดีโอ แล้วให้เราเอาไปวางนะครับ ลบของเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็วาง หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มรูปแผ่นดิสนะครับ ที่มันเขียนว่า save นะ พอ save เสร็จเนี่ย ให้เรากดปุ่ม start session นะครับ เดี๋ยวนี้ผม ลากหลบนิดนึงนะครับ ให้เรากดปุ่ม start session นะ มันจะหมุนอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วให้เราดูสังเกตตัว Android Emulator เรานะครับ มันจะมีการขยับ นะ ทีนี้ เรารอจนตัว นี้มันทำงานเสร็จนะครับ ระหว่างนี้ก็คือตัว Appium เนี่ยมันกำลังทำการติดต่อไปที่ตัว Android Emulator นะครับ แล้วมันจะทำการเหมือนเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะ เรารอให้มันหมุนเสร็จสักพักหนึ่งนะครับ โอเค จะนานนิดนึงนะครับ ทีนี้ตัวแอปขึ้นมาแล้ว แต่ว่าในตัว Appium ของเราจะยังหมุนอยู่นะครับ ให้รอจนมันทำงานเสร็จนะ โอเคพอมันทำงานเสร็จเนี่ย เราจะเห็นว่าอันนี้คือหน้าต่าง Emulator เนอะอันนี้คือหน้าต่างของ Appium อย่างงนะครับ หน้าตามันจะเหมือนกัน อันนี้เป็นการบอกว่าตัว Appium ของเราเนี่ยสามารถติดต่อกับตัว Android Emulator ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างนี้เราเรียกว่าหน้าต่าง inspection นะครับ มันเป็นหน้าต่างที่เราเอาไว้ในการดูว่าตัว element แต่ละตัวของ Android บนหน้าเว็บเอ้ยบนหน้าแอปเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ locator เป็นอะไร ถ้าใครยังจำได้นะครับใน session ที่เป็น Web Automation เวลาเราอยากจะ inspect ตัวเว็บอะไรให้เราคลิกขวาแล้วเลือก inspect ถูกไหมครับ แล้วเราจะเห็นตัว DOM อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเราไม่สามารถทำในเบราว์เซอร์ได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้ตัว Appium Inspector ที่มันขึ้นมาอย่างนี้ เราสามารถคลิกดูได้นะครับว่า สิ่งที่เราอยากจะทำอะไรกับมันเนี่ยคืออะไร พอเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของสิ่งที่เรา ต้องการจะทำ interaction กับมันขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาได้ถึงตรงนี้เนี่ยแปลว่าตัว Appium กับตัว Android Emulator เนี่ยเชื่อมต่อกันได้ นะครับ